มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สินสอดที่โทนี่ยกให้ครอบครัวของแก้วนะคะ เห็นสินสอดแล้วอิจฉามากๆค่ะ ทุ่มไม่อั้นเพื่อลูกสะใภ้สุดๆค่ะ และในวันนี้ก็มาถึงนะคะสำหรับคู่รักโทนี่รากแก่นนะคะ ได้จูงมือเจ้าสาวแก้วจริญญา เข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีไทยในช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งบรรยากาศอบอุ่นไปด้วยความรักค่ะ ทั้งนี้มีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายร่วมแสดงความยินดีรวมไปถึงพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในวงการบันเทิง เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายค่ะ และนี่คือภาพบรรยากาศในงานนะคะ โดยสินสอดนั้นก่อนหน้านี้ครอบครัวของหนุ่มโทนี่นั้นได้กล่าวว่าขอทุ่มไม่อั้นให้กับลูกสะใภ้คนนี้ค่ะ และสินสอดที่ตั้งมาโชว์ในวันนั้นนะคะ คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ